เครื่องคิดเลข ทรงอย่างแบด คอร์สเรียนภาษาจีน คอนเสิร์ตแบล็คพิงค์ รถติดหรือเปล่า จ่ายค่าไฟยังไง ฟิตเนส ร้านกาแฟสวยๆ ทั้งหมดนี้คือคำค้นหายอดฮิตนะครับที่คนไทยเข้าไปพิมพ์หาใน Google มากที่สุดเมื่อปีที่แล้วครับ
โอ้โฮคนละแนวกันเลยนะคะ แล้วอย่างเงี้ยถ้าต่างประเทศเนี่ยเขาก็น่าจะมีเรื่องที่สนใจแตกต่างจากบ้านเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เพราะว่าทุกคนบนโลกนี้เนี่ยก็มีเรื่องราวที่สนใจแล้วก็อยากจะไปค้นหาไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ ถ้าโลกเราไม่มีเว็บ Google เนี่ยกว่าจะได้คำตอบของแต่ละคำถามเนี่ยก็เรียกว่ายากมากๆเลยล่ะครับพี่โน้ต
โอ้โฮฟังแล้วก็เริ่มนึกสงสัยเลยนะคะน้องโอ๊ตว่าจริงๆแล้วเนี่ย Google เกิดขึ้นมาได้ยังไงเนาะแล้วคำว่า Google เนี่ยหมายความว่ายังไงแล้วที่อยากรู้ที่สุดเลยอะค่ะก็คือว่าพอ Google เกิดขึ้นมาแล้วคำอะไรเป็นคำแรกที่ถูก search อยู่ใน Google ค่ะ
ทุกข้อที่พี่โน้ตสงสัยเนี่ยก็เป็นข้อที่ผมสงสัยเหมือนกันนะครับอยากรู้มากๆเลยนะครับแล้วก็อยากรู้ด้วยว่าโอ้โหชาวเน็ตทั่วโลกเนี่ยเขาไป
เออใช่ไหม
search หาคำว่าอะไรกันใน Google นะครับ
อืม ค่ะ
วันนี้เราจะไปตามเรื่องนี้กันนะครับใน Think ตาม Think ให้ลึกตามให้รู้ครับ